ของข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยก็คือ ไม่คำนึงถึงสุขภาพของตัวเอง ขอแยกเป็น2ประเด็นใหญ่นะ ประเด็นที่1คือ พอคุณไม่คำนึงสุขภาพคุณก็จะคิดว่าวันนี้ฉันแข็งแรง คนทุกคนคิดอย่างนี้หมดแหละ ลืมคิดไว้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะป่วยได้นะคะ พอไม่คิดเราคิดว่าเดี๋ยวค่อยซื้อตอนแก่แล้วกัน เพราะจะคิดว่าฉันจะแข็งแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแก่ ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรมาการันตีอะถ้าเกิดสมมุติคุณเกิดป่วยหรือแบบสุขภาพมีตำหนิไปแล้วเนี่ย คุณก็ไม่สามารถซื้อได้แล้วนะ ประเด็นที่2ค่ะก็คือ พวกที่ชอบปกปิด นะคะ ปกปิดว่าสุขภาพที่แท้จริงของคุณเป็นอย่างไร อันนี้ระวังนะ คือถ้าคุณไม่แถลงสุขภาพตามความเป็นจริงแล้วอะค่ะ เวลาที่เคลมจะมีปัญหา อย่าหลงเชื่อตัวแทนที่บอกว่าไม่ต้องแถลงหรอก แต่ให้คุณน่ะยืนหยัดค่ะ วันนี้บริษัทประกันไม่ใช่เขาจะไม่คุ้มครองคุณนะ แต่ถ้าวันนี้คุณอาจจะมีตำหนิ อาจจะเช่นเป็นเนื้องอก หรือว่าเป็นโรคที่เป็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณบอกความจริงไปค่ะ มันเป็นการยื่นข้อเสนอกับบริษัทประกันนะทุกคน มันก็เหมือนกับว่าเธอบริษัทประกัน แต่ฉันน่ะมีตำหนิเว้ย แต่ว่าฉันน่ะก็อยากซื้อประกันกับเธอนะ บริษัทประกันก็จะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเธอก็เอามาว่าเธอรักษาอะไรมาบ้าง ใช่ป่ะ เราก็จัดไปให้ฉ่ำๆเลย ให้ประวัติการรักษาไปเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็ปล่อยความหนักใจนี้ให้อยู่กับบริษัทประกันแทน เขาก็จะพิจารณา อีคนนี้เนี่ยนะมันสุขภาพแบบนี้รักษาแบบนี้ จากนั้นค่ะ บริษัทประกันเขาก็จะ ยื่นข้อเสนอกลับมาให้เราว่า จากการที่คุณเป็นนี้อยู่เนี่ย เราก็จะคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองอะไร แต่ยังไงเขาก็ยังคุ้มครองนะคะ แต่ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณปกปิดไม่แถลง คุณรู้ป่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ มันถูกระบุเป็นตัวหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรในเล่มกรมธรรม์เลยนะ คือ ถ้าเขาพบว่าคุณปกปิดนะคะ ข้อมูลสุขภาพเหล่านี้นะคะ บริษัทประกันจะ reject เลยค่ะ คือยกเลิกกรมธรรม์คุณเลย แต่ เขาคืนเงินค่าเบี้ยให้คุณนะ มันก็แฟร์ แต่เขาก็จะหัก500 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของเป็นขั้นตอนการดำเนินการ แล้วก็ค่ากรมธรรม์เนาะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเขา reject คุณแล้วอะ คราวนี้ไม่คุ้มครองอะไรเลย แถมคุณก็จะมีประวัติในบริษัทประกันด้วย และทุกคนอย่าลืม ปี 2564 นะคะ เป็นปีที่บริษัทประกันทุกบริษัทเริ่มใช้มาตรการที่เรียกว่า New Health Standard ในการที่จะซื้อประกันตั้งแต่หลังปี 2564 เป็นต้นมานะคะ คุณจะต้องติ๊กยินยอมให้บริษัทประกันเข้าถึงข้อมูลทางสุขภาพของคุณ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ข้อสุดท้ายข้อผิดพลาดก็คือ คุณต้องคำนึงถึงเงื่อนไขสุขภาพให้ดีๆนะคะ แถลงสุขภาพตามความเป็นจริง